ความจริงพี่อาจกับผมเนี่ยโดนเทพร้อมกันนะครับตั้งแต่วันที่10มิถุนายนนะครับ เพียงแต่ผมค่อยๆบอกพี่อาจผมรับได้ค่อยๆปล่อยค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะครับเหมือนระบบราชการแต่พี่อาจแกทำใจไม่ได้ ถ้าแม่ต้องการความยุติธรรมให้กับลูกนะครับแล้วเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการแบบเต็มเหนียวเนี่ยเราไม่คิดเรื่องเงินเป็นตัวตั้งเนี่ยผมก็ยังสู้ได้นะฮะถ้าเอาอย่างอื่นเป็นตัวตั้งเนี่ยผมก็กลัวเสียหายบอกคุณอาจนะครับถ้าคุณอาจปล่อยวางได้ นะครับ มอบให้ท่านทนายชนบทไปจัดการเราก็ สบายนะครับโล่งนะครับ โล่ง ปล่อยวางอย่างเดียวครับ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะครับ กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ใครทำกรรมใดไว้ก็ได้กรรมนั้นนะครับ ทำดีได้ดีก็ทำชั่วก็ได้ชั่วไป นะครับ อย่าไปตึงเกินไปนะไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป มัชฌิมาปฏิปทานะครับ ชีวิตคนเรามันไม่ยืนยาวมากนะครับ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับ คิดอะไรอยากทำทำนะครับอยากกินกินอยากเที่ยวเที่ยวนะครับ อยากทำงานก็ทำงานนะครับ ชีวิตคนเรามันไม่ยืนยาวมากนะครับ พี่อายุ40แล้วนะฮะสมมติถ้าอีก70ก็อยู่ไม่เกินหมื่นวันนะฮะ70ตายก็ไม่เกินหมื่นวัน จริงๆแล้วเนี่ยพี่อาจกับผมมาโดนเทตั้งแต่วันที่10แล้วนะครับ โดนเทตั้งแต่วันที่10เพียงแต่ว่าผมค่อยๆบอกพี่อาจ แต่พี่อาจรับไม่ได้นะพี่อาจเข้าใจว่าผมโกหกนะครับ ออกมาได้แล้วครับพี่อาจนะครับ พอออกมาแล้วก็จะสบายแบบผมนะครับปล่อยวางนะฮะไปทำเรื่องอื่นนะครับ ความจริงพี่อาจกับผมเนี่ยโดนเทพร้อมกันนะครับตั้งแต่วันที่10มิถุนายนนะครับ เพียงแต่ผมค่อยๆบอกพี่อาจ ผมรับได้ค่อยๆปล่อยนะครับ ค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะครับเหมือนระบบราชการ แต่พี่อาจแกทำใจไม่ได้แต่ผมเริ่มปล่อยวางตั้งแต่วันที่10แล้วนะครับ ถ้าแม่ต้องการความยุติธรรมให้กับลูกนะครับ แล้วเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการแบบเต็มเหนียวเนี่ย เราไม่คิดเรื่องเงินเป็นตัวตั้งเนี่ย ผมก็ยังสู้ได้นะฮะ พรรคก็จะไม่เสียหายนะครับต้องเอาความยุติธรรมเป็นตัวตั้ง ผมจะสู้ด้วยนะครับ เรื่องคดีมาตราเนี่ยเรื่องความปลอดภัยผมเข้าใจ แต่ต้องเอาความถูกต้องเป็นตัวตั้ง ถ้าเอาอย่างอื่นเป็นตัวตั้งเนี่ย ผมก็กลัวเสียหายนะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณแม่นะที่เริ่มเทพวกเราตั้งแต่วันที่10มิถุนา ผมรับได้นะครับแต่พี่อัจยังรับไม่ได้นะครับ พี่อัจยังรับไม่ได้ ฝากบอก FC ทุกคนนะฮะให้ไปบอกพี่อัจ ให้ยอมรับมัน มันคือความเป็นจริงนะครับ เพียงแต่ว่าผมเป็นคนรับได้ไง ค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะครับ ปกติผมจะเป็นคนไม่ปฏิเสธใครนะจนกว่า เขาคุณแม่เขาจะปฏิเสธแบบเต็มๆเองนะฮะเชิญว่าคุณแม่เขาบอกผมตรงๆผมก็เป็นคนรับได้นะฮะไม่ฝืนนะฮะ ลมมันแรงเราไปฝืนไม่ได้ครับ มันมีเวลาหนึ่งที่ลมเขาพัดหวนมาที่เรา เราก็จะรู้สึกอากาศเย็นนะฮะได้รับไออุ่นแต่ถ้าลม แรงมากๆหรือแดดแรงมากๆเราก็รู้สึกร้อน เมื่อเรารู้สึกร้อนมันก็เหมือนว่าเราอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์นะครับเมื่อเราอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์เราก็จะถูกแผดเผา จนเราไม่เหลืออะไรนะครับ แม้กระทั่งความรู้สึกนะครับ พี่อัจออกจากดวงอาทิตย์ได้แล้วนะครับมันร้อนนะครับมันร้อน อยู่ไป พี่ก็ต้องแผดเผาไหม้ตัวเองจนหมดจนไหม้เกรียมนะครับ เอาไว้วันหนึ่งที่ลมมันพัดกลับมาใหม่รอลมอาคเนย์นะครับถ้าลมอาคเนย์มาเมื่อถึงวันนั้น เราอาจจะกลับมาร่วมมือกันอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับแต่ลมวันนี้มันผ่านไปแล้วนะครับ